สวัสดีครับผมเอ็มช่องสันชัยนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการทดลองใช้งานตัวบล็อกกระแทกไร้สายแบรนด์ Mensela นะครับ ซึ่งก็เป็นบล็อกกระแทกอีกตัวนะครับที่ผมจะมาทำการทดลองให้ดูนะว่าเขาทำงานได้ดีแล้วก็ใช้งานได้ดีหรือไม่ อุปกรณ์ภายในกล่องนะฮะก็จะมีตัวบล็อกกระแทกไร้สายหนึ่งตัวมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ แบบ ห้า เซลล์ หนึ่งตัวแล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จแรงดัน ยี่สิบเอ็ด โวลต์ หนึ่ง แอมป์ หนึ่งตัว แล้วก็ชุดอะแดปเตอร์แปลงแล้วก็ลูกบล็อกนะครับที่อยู่ในซองพลาสติก และนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะที่อยู่ภายในกล่อง ซึ่งถ้าใครนะสนใจตัวบล็อกกระแทกไร้สายตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ บล็อกกระแทกไร้สายตัวนี้นะครับผมซื้อมาจาก Banggood ซึ่งตอนนี้นะครับ Banggood ก็สามารถชำระเงินผ่าน ไลน์ Pay แล้วก็ True Money ได้แล้วนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะสำหรับการชำระสินค้าใน Banggood ซึ่งบล็อกตัวนี้นะสามารถปรับความเร็วรอบสามระดับด้วยกันก็จะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามซึ่งตัวแบตเตอรี่เองเนี่ยก็จะมีปุ่มกดดูสถานะของแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้ ก็จะมีหลอด แอล อี ดี ติดขึ้นทั้งหมดสี่ดวง ซึ่งถ้าแบตเตอรี่เริ่มอ่อนนะฮะเริ่มหมดระดับของแบตเตอรี่ก็จะลดลงเรื่อยๆตัวนี้ก็เป็นเรื่องดีนะฮะเวลาเราต้องการดูว่าแบตเตอรี่เราเหลือพลังงานมากน้อยเราก็สามารถกดดูได้ สำหรับแกนเพลาล็อกอุปกรณ์ต่างๆนะครับตรงกลางเองเนี่ยก็จะเป็นช่องสำหรับติดตั้งดอกไขควงนะครับดอกบล็อกต่างๆซึ่งด้านในเขาจะมีแม่เหล็กนะครับ ซึ่งถ้าเรานำเหล็กหรือตัวดอกบล็อก ดอกไขควงต่างๆมาทำการติดตั้งเขาก็จะโดน ตัวแม่เหล็กด้านในแกนเพลาตัวนี้ดูดไว้นะครับ แบบนี้ ยกขึ้นแบบนี้ไม่หลุดนะครับ เวลาที่เราติดตั้งดอกไขควงดอกบล็อกต่างๆ ตัวดอกบล็อกดอกไขควงก็จะโดนดูดด้วยแม่เหล็กที่อยู่ด้านใน บล็อกกระแทกไร้สายตัวนี้นะก็สามารถปรับความเร็วรอบได้นะครับซึ่งการปรับความเร็วรอบจะปรับที่ trigger ตัวนี้ ไกสวิตช์ตัวนี้นะครับถ้าเรากดไม่ลึกมากเขาก็จะหมุนเบาๆ ถ้ากดลึกลงอีก อุปกรณ์ทั้งหมดนะที่มากับตัวบล็อกกระแทกไร้สายตัวนี้ก็จะมีลูกบล็อกนะฮะก็จะมีเบอร์สิบสี่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบสองมิลนะฮะ จะมีทั้งหมดหกชิ้นด้วยกันสำหรับลูกบล็อกอุปกรณ์ชุดต่อมานะก็จะเป็นอะแดปเตอร์แปลงจับดอกไขควงตัวนี้ ซึ่งก็จับดอกบล็อกแปดมิลได้เช่นกัน ชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุดจับดอกเจาะนะครับ หรือจับดอกสว่านนั่นเองนำอะแดปเตอร์แปลงตัวนี้นะครับ มาติดตั้งเข้ากับหัวจับดอกเจาะหรือดอกสว่านตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีเกลียวน็อตตัวผู้ตัวเมีย ก็ทำการหมุนติดตั้งเข้าไปแบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นแหวนยางครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เดือยล็อก ถ้าเราไม่ใส่แหวนยางแล้วก็เดือยล็อกก็ได้เช่นกันนะฮะ แบบนี้แล้วก็นำแหวนยาง มาทำการปิดทับไว้อีกครั้งหนึ่ง ก็จะทำให้ตัวเดือยล็อกไม่หลุดออกมาเวลาบล็อกทำงานและหมุนนะฮะ เดือยล็อกก็จะไม่กระเด็นหรือหลุดออกมา ต่อไปนะก็จะไปทำการทดลองใช้งานทั้งสามรูปแบบนะครับ ก็มาทำการทดลองกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะทำการทดลองใช้งานกับดอกสกรู ซึ่งจะทำการยิงทั้งหมดสามดอกด้วยกัน ยิงแต่ละดอกนะครับ ก็จะปรับความเร็วรอบของบล็อกกระแทกที่แตกต่างกัน ก็มาดูครับ ตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ก็จะทำการกดเปลี่ยนมาเป็นเบอร์สอง เปลี่ยนมาเป็นเบอร์สาม และนี่ก็จะเป็นความเร็วของบล็อกกระแทกทั้งสามระดับนะครับ หรือทั้งสามเบอร์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม แต่ละเบอร์นะฮะก็จะมีความเร็วในการขันน็อตลงไปบนเนื้อไม้ที่แตกต่างกันนะครับ ต่อไปนะก็จะมาทำการใช้งานกับดอกสกรูที่ใช้งานกับดอกบล็อกแปดมิล ตัวนี้มีความยาวประมาณเก้าเซนนะครับ ถือว่ายาวมาก ตัวนี้ก็ยาวประมาณห้าเซน เดี๋ยวมาลองตัวดอกที่ยาวที่สุดที่ผมมี แรงมากนะฮะสำหรับการใช้งานกับดอกสกรูนะฮะเก้าเซนนะครับแล้วก็ห้าเซนซึ่งตัวบล็อกกระแทกตัวนี้นะถ้านำไปใช้กับงานไม้นะครับ ผมว่าใช้งานได้ดีมากครับให้กำลังหรือแรงบิดได้ดี ต่อไปนะก็จะมาทำการทดลองใช้กับตัวอะแดปเตอร์แปลงจับดอกสว่านหรือดอกเจาะนะครับตัวนี้ ทำการเจาะเหล็กฉากขนาดสามมิล ใช้งานกับดอกเจาะหรือดอกสว่านเองตัวบล็อกกระแทกทำงานได้เรียบนะครับแล้วก็ไม่มีการกระทบกระแทกนะครับ นอกจากว่าตัวดอกสว่านอาจจะติดขัดก็อาจจะเกิดการกระแทกนะครับผมคิดว่าเวลาเจาะไปตัวบล็อกคงจะกระแทกแบบนี้ ดอกเจาะหรือดอกสว่านนะครับไม่ติดตัวระบบกระแทกก็ไม่ทำงานนะครับเจาะแบบเรียบๆนิ่งๆนะครับก็ถือว่าดีครับสำหรับการใช้งานกับดอกเจาะ ดอกสว่าน ต่อไปนะก็จะมาทำการทดลองใช้งานร่วมกันกับลูกบล็อกนะครับที่มาในชุดบล็อกกระแทกตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดมิล ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตนะครับเบอร์สิบเจ็ดมิลเช่นกัน ด้านนี้เอง ตัวบล็อกนะครับก็จับไม่ได้เช่นกัน เนื่องจาก ตัวน็อตนะครับ จมลงไปบนเนื้อไม้ และนี่ก็คือการทดลองนะครับใช้ตัว ลูกบล็อกบล็อกกระแทกนะฮะใช้กับน็อตนะครับเบอร์สิบเจ็ด ต่อไปนะก็ใช้งานนะครับกับการถอดน็อตล้อรถนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวลูกบล็อกที่มากับตัวชุดบล็อกกระแทกตัวนี้เขาจะมีลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบเอ็ดแล้วก็เบอร์ยี่สิบสองนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ยี่สิบเอ็ด หลวมไปนะครับ อ่ะ ก็ยังไม่ใช่อยู่ ตัวนี้เป็นเบอร์สิบเก้ามิล ตัวนี้เบอร์สิบแปดมิล สิบแปดเข้าไม่ได้นะฮะก็สรุปว่าตัว น็อตล็อกล้อรถนะครับเป็นเบอร์สิบเก้ามิล ถ้าเป็นรถกระบะนะครับก็น่าจะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองมิลนะครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันก็มาทำการทดลอง ถอดน็อตล้อรถออกดูนะครับน่าจะออกได้ง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวบล็อกตัวนี้แรงบิดก็ค่อนข้างสูงนะครับ ถอดง่ายมากครับ ก็ใช้ในงานนะครับถอดน็อตล้อรถนะครับได้ดีมากนะครับข้อดีของชุดบล็อกตัวนี้นะครับนั่นก็คือเขามีลูกบล็อกแถมมาด้วย หลังจากที่ทำการทดลองใช้งานตัวบล็อกกระแทกไร้สายตัวนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าทำงานได้ดีกับอุปกรณ์ที่มาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกบล็อก แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์แปลงจับดอกไขควงแล้วก็อะแดปเตอร์แปลงนะฮะสำหรับจับดอกเจาะหรือจับดอกสว่านตัวบล็อกกระแทกตัวนี้ก็สามารถทำงานกับอุปกรณ์เหล่านี้ได้ดีครับแน่นอนว่าการใช้งานกับอุปกรณ์เหล่านี้นะฮะก็จะเป็นสไตล์การทำงานของบล็อกกระแทกนะครับซึ่งจะแตกต่างกันกับตัวสว่านไร้สายแน่นอนแต่นี่ก็คือเอกลักษณ์ของบล็อกกระแทกถ้าใครดูแล้วสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวบล็อกกระแทก Mensela ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกับผมใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ